Teen Time
วันนี้นายโสพลสารามรองนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะลงพื้นที่ติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาคที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะโดยท่านเดินทางไปตั้งแต่ช่วงเช้า เก้านาฬิกาสิบนาทีประชุมกับทางหัวหน้าส่วนราชการนะคะที่ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อรับฟังการรายงานความคืบหน้าโครงการรวมพลังรักศรัทธาแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบบูรณาการรวมทั้งติดตามความก้าวหน้าการก่อสร้างระบบระบายน้ำหลักเพื่อบรรเทาน้ำท่วมพื้นที่ชุมชนเมืองร้อยเอ็ดระยะที่หนึ่งซึ่งเป็นโครงการสำคัญในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากในเขตเมืองจากนั้นเวลา สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีรองนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะได้ลงพื้นที่พบปะประชาชนเพื่อรับฟังปัญหาความเดือดร้อนจากสถานการณ์น้ำท่วมและร่วมแลกเปลี่ยนแนวทางแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่พร้อมทั้งตรวจติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้างระบบระบายน้ำหลักเพื่อบรรเทาปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ชุมชนเมืองร้อยเอ็ดอย่างใกล้ชิดค่ะต่อมาในช่วงบ่าย สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะก็มีการไปเยี่ยมชมการดำเนินงานของโรงพยาบาลมินิธัญรักษ์พระราชวัชราวิทยาคมซึ่งให้บริการบำบัดรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดสารเสพติดรวมถึงติดตามการดูแลหลังบำบัดอย่างต่อเนื่องโดยทีมสหวิชาชีพที่ผ่านการอบรมเฉพาะทางตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขเพื่อสร้างระบบการดูแลที่ครอบคลุมและยั่งยืนช่วยให้ชุมชนปลอดภัยจากยาเสพติดและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่อย่างแท้จริงค่ะ
Teen Time.